รู้ยังแซนต้ามีจริงนะ เดือนธันวาเซ็ตบวกแทบทุกปี สถิติ 5 ปีย้อนหลังชนะเกือบ 80%
ทุกคนเคยได้ยินคำว่า Santa Rally ใช่ไหม ปรากฏการณ์ที่ตลาดหุ้นอเมริกา โดยเฉพาะ S&P 500 มักจะวิ่งขึ้นช่วง 5 วันสุดท้ายของปี และอาจลากโมเมนตัมต่อไปถึงต้นปีถัดไป
แต่คำถามคือ แล้วหุ้นไทยเกี่ยวอะไรด้วย
ก็ต้องตอบว่าเกี่ยวจ้า และเกี่ยวแบบโคตรน่าสนใจด้วย เพราะเมื่อเราย้อนดูผลตอบแทนรายเดือนของเซ็ตตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2024 รวม 5 ปีเต็ม ก็จะเจอความจริงที่ทำให้ยิ้มออกเลย
จากตารางนี้นะ เราจะเห็นว่าในเดือนธันวาให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆ และผลตอบแทนเป็นบวกถึง 80%คิดเป็น 4 ใน 5 ปี รวมถึงความเสถียรของผลตอบแทนดีสุดในรอบปี Standard Deviation หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานต่ำแบบจึ้งเลย
แล้วพอไปไล่ดูกราฟ Time Frame 1 ชั่วโมงรายปี
ก็ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นอีก ไม่ว่าปีไหนจะเริ่มด้วยการไหลลงก่อน หรือแรลลี่ขึ้นตั้งแต่ต้นเดือน
พอเข้าโซนประมาณวันที่ 25 เป็นต้นไป ก็มักเห็นเซ็ตสวนขึ้นทุกปี ลุงซานต้ามาแจกเงินทุกปีจริง ๆ แบบไม่มีแกง
หวังว่าปีนี้ถึงตลาดจะหนาว
ใครจะดอยหนักแค่ไหนก็ตาม ก็ขอให้แซนต้ากลับมาอีกทีเถอะขอให้เดือนนี้เป็นของนักลงทุนไทยสักรอบ พิเศษ กิจกรรมต้อนรับเดือนธันวาคม มาร่วมพิสูจน์กัน Santa Rally หุ้นไทย มีจริง หรือมโน ทีมงานจะติดตามตอบแทนของฝั่ง long SET 50 ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมเป็นต้นไป เพื่อดูว่าลุงแซนต้าจะมาแจกโมเมนตัมเขียวๆตามสถิติหรือไม่
แค่ร่วมโหวตความเชื่อของคุณ
กด love
ถ้าคิดว่า
ซานต้าแรลลี่มาแน่
กดขำ ถ้าคิดว่า
ซานต้าแรลลี่ปีนี้อาจไม่มา
และอย่าลืมคอมเมนต์มุมมองของคุณใต้โพสต์ ชอบอ่านทุกความเห็นเลยค่ะ
ทีมงานจะสุ่มมอบของขวัญซานต้า ของที่ระลึก limited เพจ TFEX for Future มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ